สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher นินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อของ เสียโดมนะคะ ตอนนี้แมคโครกำลังเติมน้ำมันค่ะ แล้วก็ ทีมงานน่าจะกำลังจอดทานข้าวกันนะคะ อืม เมื่อกี้น้องนมเย็นเกือบจมแล้ว ติด เมื่อกี้ถ่ายคลิปเอ่อทำเมนูคลายร้อน แต่พอดีว่าหนูลืมกดถ่ายนะคะ ก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เผื่อใครอยากไปทำตามนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อุปกรณ์หาซื้อได้ในเซเว่นเลยค่ะ ทุกอย่างเลย เงาะ ใครชอบกินเงาะก็ซื้อเงาะ ใครชอบลำไยก็ซื้อลำไยนะคะ มันจะมีลำไยกระป๋องเงาะกระป๋อง แล้วก็ลิ้นจี่ ที่เป็นผลไม้กระป๋องเนาะ เท่าที่เห็นในเซเว่นนะ แต่สับปะรดไม่เห็นในเซเว่น ถ้าสับปะรดน่าจะต้องซื้อตามพวกโลตัส เผื่อใครชอบแบบอาจจะทำเป็นแบบ ผลไม้รวมอะไรเงี้ย แต่หนูชอบกินเงาะ เพราะว่าหนูลองทำลำไยแล้ว ลำไยรสชาติมันจะออก เปรี้ยวๆ น้ำลำไย น้ำลำไยกระป๋องอ่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆค่ะ แต่ถ้าเป็นเงาะมันจะหวาน แล้วก็พอมันละลายเริ่มละลายกับน้ำแข็งมันจะพอดี มันจะไม่ ไม่ ไม่จืดเกินอ่ะ มัน มันอร่อยนะ เพราะว่าหนูไม่ค่อย ไม่ใช่ หนูจะไม่ค่อยชอบกินหวานอยู่แล้ว มันจะทิ้งไว้ให้มันละลายก่อน อันนี้เราก็ เงาะ อันนี้อันใหญ่นะเนี่ย เงาะมาลี กระป๋องใหญ่เลย อันนี้มันลดราคา เหลือ เจ็ดสิบเก้า บาทในเซเว่น แต่ช่วงนี้ น่าจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระป๋องเล็กไม่มีเลย ก็เลยเห็นกระป๋องใหญ่มันลดราคา ก็เลยซื้อมาเลย แล้วก็ซื้อน้ำแข็งในเซเว่นมาหนึ่งแก้วนะคะ เป็นแก้วเล็กเจ็ดบาท นี่ อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม อันนี้ก็คือเนื้อเงาะนะคะ แล้วก็น้ำเงาะ เนี่ยพอน้ำแข็งมันละลายไปมันก็จะพอดีไม่หวานเกิน ตอนแรกคิดว่า โอ้โห ซื้อเงาะกระป๋องใหญ่มาจะกินหมดไหมเนี่ย ที่ไหนได้ใส่พอดีค่ะ ปกติซื้อกระป๋องเล็กกระป๋องห้าสิบเอ็ดบาทที่มันจะประมาณนี้ นะคะ แล้วก็มันก็จะมีกระป๋องเล็กอีกสามสิบสองบาท อันนั้นจะได้เงาะประมาณ สี่ชิ้นห้าชิ้น อันนั้น อันนั้นจะเล็กไป ถ้าจะใส่แก้วนี้แนะนำให้ซื้อเป็นกระป๋องห้าสิบเอ็ดบาทที่เป็นกระป๋องประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้มันลดราคาก็เลย ซื้ออันนี้ดีกว่าค่ะ คุ้มกว่าได้เนื้อเยอะด้วย อืม ชื่นใจ เผื่อบางคนเห็นเห็นเขาทำใน ติ๊กต็อก เนาะ ช่วงนี้เขาก็กำลังฮิตอะไรนะ น้ำลำไย น้ำ น้ำลำไยคลายร้อนแบบ เนื้อจุกๆ อันบางที่ ก็หากินยากอย่างแถวที่หนูอยู่อ่ะ ก็มีคนทำขายนะ แต่ไม่ทันเขาขายหมดก่อน ก็ น้ำแข็งละลายหมดแล้วเนี่ย เหลือแต่เนื้อเงาะ หนูใส่น้ำแข็งมาแค่นี้ จริงๆถ้าถ้าทำเป็นถ้าทำกระป๋องใหญ่อะ ใส่น้ำแข็งมาเยอะก็ได้นะ มาเกือบเต็มแก้ว ก็ได้ แล้วค่อยใส่เนื้อ อืม อืม ดูเนื้อมันหล่นลงไปสิ ทุกคน นี่ อร่อย ชื่นใจ ไม่อ้วน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว พี่วุฒิก็ชอบกิน พี่วุฒิชอบกินเงาะกระป๋อง หนูจะซื้อเงาะ แช่ตู้เย็นไว้ แต่จะซื้อกระป๋องเล็กไม่อยากให้แกกินเยอะ ก็จะซื้อเป็นกระป๋องเล็ก สามสิบสองบาทไว้ ทีละสองกระป๋อง สองกระป๋อง ซื้อแช่เย็นไว้กินเย็นๆน่ะชื่นใจนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ ร้อนมาก น่าจะร้อนเหมือนกันทุกที่เลย อืม แมคโครกำลังเติมน้ำมันอยู่ ตอนนี้ทางทางเริ่มหนืดแล้ว ใส่ดินมาเดี๋ยวน่าจะจมอีกมั้งนี่ แมคโครน่าจะต้องทำทาง เทเลอร์เอาน้ำมันมาเติม แมคโครย้ายไปยืนฝั่งนู้นนะคะ เมื่อกี้เจ้านมเย็นเอ่อติดตรงนั้นแหละข้างๆ ข้างๆรถน้องนนท์นะคะ ทีนี้แมคโครก็เลยย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น อืม อันนี้ย้ายย้ายมาจากบ่อเดิมนะคะบ่อเดิมที่เคยที่วันที่หนูลงอันนั้นจะอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้ย้ายมาอันนี้จะวิ่งไกลกว่าเดิมนิดนึง ไกลกว่าเดิม ไม่นิดหรอกมันก็เยอะอยู่ <laughs> แต่ตอนนั้นเป็นงานชาวบ้านอันนี้กลับไปวิ่งงานคาราบาวคืนแล้วนะคะ ไปเทที่งานคาราบาว ร้อนมาก สามสิบเก้าองศา โอ้โห แล้วร้อนฝุ่น อืม สู้ไม่ไหวอ่ะหนูอยู่ในรถดีกว่า เนาะพี่พี่ ดูตรงนี้ก็ได้เนาะ อากาศร้อน เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่โคราชต่อนะคะเดี๋ยวจะไปดูอาฮีงหน่อย นะคะแล้วก็ แวะเข้าไปดูอาฮีงนะคะแล้วก็ เพราะว่าเขาเริ่มวิ่งดินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สองก็ยี่สิบเอ็ดหรือไม่ก็ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด เออไม่ใช่ยี่สิบสองเพราะว่า ตอนนั้นขึ้นบ้านใหม่พี่ตียี่สิบ แล้วก็หยุดยี่สิบเอ็ดอีกวันหนึ่งแล้วก็ยี่สิบสองวิ่งดินอ่ะน่าจะยี่สิบสอง โหนี่ขนาดแค่เอาแค่มือออกไปนะมือยังร้อนแล้วเนี่ย เออมือจะหลุด แต่คนที่ขับรถดำน่ะไม่ร้อนหรอกเพราะอยู่ในรถ มีแอร์นะคะนอกจากแอร์เสียจะร้อน น้องมะนาวกับนมเย็นยังไม่มาเลยเพราะว่ามันวิ่งไกลอยู่ มันต้องซิกแซกเลาะคลอง เลาะทางลูกรัง เออร้อน เดี๋ยวรอดูน้องมะนาวกับนมเย็นนะคะว่าจะมาตอนไหน มาแล้ว น้องนมเย็นของเรานะคะโอ้ยไม่ใช่ของเราสิของพี่วูด นี่ก็น้องมะนาวนะคะ ส่วนคนนี้ก็ท้าลมท้าแดดท้าฝน ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ เดินมาแล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่าป่ะ ไปเถอะ
อะไร
ทำไมหัวฟูอะ
นั่งในมะนาวอ่ะ
อ้าว นึกว่าแต่จะไปเดี๋ยวนะบอกว่าไปนั่งกับน้องมะนาวดีกว่า ใครที่อยากได้เสื้อนะคะ เดี๋ยว รอติดตามเนาะ รอติดตามใน ใน YouTube นี่แหละค่ะ YouTube Facebook TikTok สามช่องทางนี้แหละนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังรอคิวออกแบบนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก ร้านที่เราสั่งทำนะคะ เป็นร้านที่แบบว่า เขาหนูคิดว่า เขาทำดีนะ คือพยายามเลือกร้านที่แบบ ออกแบบสวย งานเนี้ยบ งานโอเค ราคาโอเค ทุกคน ไหว มีกำลังที่จะซื้อนะคะ ก็คือพยายามหาร้านที่มันราคามันซอฟลงมาเนาะ เผื่อบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะ ก็สามารถที่จะซื้อเอาไปใส่แล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ บางคนทำงานขับรถก็ สามารถ เลือกเป็นแบบแขนยาวไปใส่ได้นะคะ กันแดดได้ด้วยนะคะ ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็ เป็นผ้าที่ใส่เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ นิ่มลื่น น่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะ รอติดตามนะคะว่า คือถ้าเขาออกแบบเสร็จเดี๋ยวอาจจะเอาแบบมาให้ดูว่าโอเคประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ เสื้อที่ออกมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะ น้องมะนาวก็ไปเทดินแล้ว ก็อีกสัก สักพักเลยแหละกว่าจะกลับมานะคะ ประมาณยี่สิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีได้อะ เนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจ พาชมรถดำรถขุด by Teacher นินนะคะ สวัสดีค่ะ